เมื่อพูดถึงการเลือกซื้อมือถือในงบประมาณจำกัด สี่พัน บาทในปี สองพันยี่สิบห้า มันเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะต้องเจอกันอย่างแน่นอน ทั้งนี้มีตัวเลือกมากมายที่ตอบโจทย์การใช้งานพื้นฐาน และสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ตลอดวัน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องมีความรู้เกี่ยวกับตัวเลือกที่ดีและคุ้มค่าในราคานี้มาดูกันว่ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจและเหมาะกับการใช้งานต่างๆ ตามความต้องการของแต่ละคน อัปเดตราคาล่าสุดมือถือราคา สี่พัน บาท ปี สองพันยี่สิบห้า Samsung Galaxy เอ ศูนย์ เจ็ด หน้าจอ หกจุดเจ็ด พี แอล แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี และอัตรา refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ ทำให้การใช้งานและดูวิดีโอสบายตา กล้องหลัง ห้าสิบ เอ็ม พี และกล้องหน้า แปด เอ็ม พี ที่สามารถถ่ายรูป และสแนปภาพได้อย่างง่ายดาย แบตเตอรี่ ห้าพัน เอ็ม เอ เอช พร้อมชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า ดับเบิลยู ที่สามารถใช้งานตลอดวันได้อย่างไม่ต้องกังวล ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า และรัน Android สิบห้า One ยู ไอ แปด ทำให้มีประสิทธิภาพและความสะดวกสบายในการใช้งาน ฟีเจอร์เด่น หน้าจอใหญ่สำหรับการอ่านและดูวิดีโอสามารถถ่ายรูป และใช้งานทั่วไปได้อย่างง่ายดายมีแบตเตอรี่สำหรับทั้งวันและ ยู ไอ ที่เรียบง่ายสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ที่ต้องการความเสถียรของซอฟต์แวร์ เหมาะกับใคร นักเรียนนักศึกษาหรือคนที่ต้องการมือถือสำหรับการดูคลิปโซเชียลมีเดียและไม่เน้นเกมหนัก ซื้อได้ที่ Shopee เอช ที ที พี เอส colon slash slash s shopee co th slash สาม v c d o f m แปด Lazada เอช ที ที พี เอส colon slash slash s lazada co th slash s c c t c p Redmi Note เจ็ดสิบ หน้าจอ หกจุดเจ็ดสี่ แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี และอัตรา refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ที่มีความสวยงามและสะดวกในการใช้งาน กล้องหลัง สิบสาม เอ็ม พี และกล้องหน้า ห้า เอ็ม พี ที่สามารถถ่ายรูป และสแนปภาพได้อย่างเหมาะสม แบตเตอรี่ หกพันสามร้อย เอ็ม เอ เอช พร้อมชาร์จ เร็ว สิบห้า ดับเบิลยู ที่สามารถใช้งานตลอดวันได้อย่างไม่ต้องกังวล ชิปเซ็ต Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ และรัน Android สิบห้า RemUI ทำให้มีประสิทธิภาพและความสะดวกในการใช้งาน ฟีเจอร์เด่น สเปคคุ้มค่าในงบราคานี้กล้อง และประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์ทั่วไป มีฟีเจอร์เสริมเพื่อความคุ้มค่า เหมาะกับใคร คนที่ต้องการมือถือที่มีหน้าตาทันสมัย และสเปคเหนือระดับเล็กน้อยในงบจำกัด ซื้อได้ที่ Shopee เอช ที ที พี เอส colon slash slash s shopee co th slash หก p c f m x c w q Lazada เอช ที ที พี เอส colon slash slash s lazada co th slash s c c t h w Redmi ซี เจ็ดสิบเอ็ด หน้าจอ หกจุดหกเจ็ด ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี และอัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ที่มีความสวยงามและสะดวกในการใช้งาน กล้องหลัง ห้าสิบ เอ็ม พี และกล้องหน้า ห้า เอ็ม พี ที่สามารถถ่ายรูป และสแนปภาพได้อย่างเหมาะสม แบตเตอรี่ หกพันสามร้อย เอ็ม เอ เอช พร้อมชาร์จ เร็ว สี่สิบห้า ดับเบิลยู ที่สามารถใช้งานตลอดวันได้อย่างไม่ต้องกังวล ชิปเซ็ต Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ และรัน Android สิบห้า เรม ยู ไอ ทำให้มีประสิทธิภาพและความสะดวกในการใช้งาน ฟีเจอร์เด่น ราคาประหยัดสไตล์สดใส และแบตเตอรี่ที่อึดอัดสอดคล้องกับความต้องการในการใช้งานพื้นฐานและความคุ้มค่า เหมาะกับใคร ผู้เริ่มต้นใช้สมาร์ทโฟน ผู้ให้มือถือเป็นเครื่องสำรอง หรือต้องการเครื่องสำหรับเด็กผู้สูงอายุ ซื้อได้ที่ Shopee เอช ที ที พี เอส colon slash slash s shopee co th slash หนึ่ง วี อาร์ เก้า คิว ซี ดี อาร์ บี Lazada เอช ที ที พี เอส colon slash slash s lazada co th slash s c c t v Oppo เอ ห้า ไอ หน้าจอ หกจุดหกเจ็ด ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี และอัตรา refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ที่มีความสวยงามและสะดวกในการใช้งาน กล้องหลัง แปด เอ็ม พี และกล้องหน้า ห้า เอ็ม พี ที่สามารถถ่ายรูป และสแนปภาพได้อย่างเหมาะสม แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อย เอ็ม เอ เอช พร้อมชาร์จเร็ว สี่สิบห้า ดับเบิลยู ที่สามารถใช้งานตลอดวันได้อย่างไม่ต้องกังวล ชิปเซ็ต Snapdragon หก เอส สี่ จี Gen หนึ่ง และรัน Android สิบห้า ColorOS สิบห้า ทำให้มีประสิทธิภาพและความสะดวกในการใช้งาน ฟีเจอร์เด่น ดีไซน์สวยงามใช้งานทั่วไปลื่นลั่นกล้องสำหรับถ่ายรูป ในชีวิตประจำวันและใช้งานโซเชียลได้อย่างง่ายดาย เหมาะกับใคร คนที่ต้องการมือถือที่มีรูปลักษณ์ดีในงบจำกัด และต้องการประสบการณ์ใช้งานที่เป็นมิตร ซื้อได้ที่ Shopee เอช ที ที พี เอส colon slash slash s shopee co th slash ห้า เอ เค เอ็น เอส เค เอส ที คิว Lazada เอช ที ที พี เอส colon slash slash s lazada co th slash s c c t ห้า บี Oppo เอ ห้า เอ็กซ์ หน้าจอ หกจุดหกเจ็ด ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี และอัตรา refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ที่มีความสวยงามและสะดวกในการใช้งาน กล้องหลัง สามสิบสอง เอ็ม พี และกล้องหน้า ห้า เอ็ม พี ที่สามารถถ่ายรูป และสแนปภาพได้อย่างเหมาะสม แบตเตอรี่ หกพัน เอ็ม เอ เอช พร้อมชาร์จเร็ว สี่สิบห้า ดับเบิลยู ที่สามารถใช้งานตลอดวันได้อย่างไม่ต้องกังวล ชิปเซ็ต Snapdragon หก เอส สี่ จี Gen หนึ่ง และรัน Android สิบห้า ColorOS สิบห้า ทำให้มีประสิทธิภาพและความสะดวกในการใช้งาน ฟีเจอร์เด่น เน้นความคุ้มค่าและการใช้งานยาวนานมีแบตและหน้าจอเป็นจุดเด่นของรุ่นในช่วงราคานี้ เหมาะกับใคร ผู้ที่ต้องการมือถือสำหรับดูหนังฟังเพลง และใช้งานทั่วไป โดยไม่ต้องชาร์จบ่อย ซื้อได้ที่ Shopee เอช ที ที พี เอส colon slash slash s shopee co th slash ak six six four c c Lazada เอช ที ที พี เอส colon slash slash s lazada co th slash s c c t g Honor เอ็กซ์ หกสิบสี่ หน้าจอ หกจุดหกหนึ่ง ที เอฟ ที แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี และอัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ที่มีความสวยงามและสะดวกในการใช้งาน กล้องหลัง ห้าสิบ เอ็ม พี และกล้องหน้า ห้า เอ็ม พี ที่สามารถถ่ายรูป และสแนปภาพได้อย่างเหมาะสม แบตเตอรี่ ห้าพันสามร้อย เอ็ม เอ เอช พร้อมชาร์จเร็ว สามสิบห้า ดับเบิลยู ที่สามารถใช้งานตลอดวันได้อย่างไม่ต้องกังวล ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra และรัน Android สิบห้า Magic โอ เอส เก้า ทำให้มีประสิทธิภาพและความสะดวกในการใช้งาน ฟีเจอร์เด่น สมดุลระหว่างสเปค และราคามีความสำคัญกับการออกแบบกันน้ำและกันกระแทก เหมาะกับใคร คนที่ต้องการประสบการณ์ใช้งานใกล้เคียงมือถือระดับกลางแต่จ่ายน้อยกว่า ซื้อได้ที่ Shopee เอช ที ที พี เอส colon slash slash s shopee co th slash หนึ่ง บี เจ สอง เอฟ ทู เอส Lazada เอช ที ที พี เอส colon slash slash s lazada co th slash s c c t j w Xiaomi Redmi สิบห้า ซี หน้าจอ หกจุดหก